พาณิชย์พารวย พาณิชย์พารวย
คุณผู้ชมคะช่วงนี้แพมรู้สึกว่าชีวิตขาดหวานค่ะ ขอมาเติมความหวานความอร่อยนะคะ กับการซื้อผลไม้ดีๆ เกรดพรีเมียม ที่งาน Thai Fruit Festival 2024 by MOC ค่ะ งานนี้นะคะเขามาจัดขายสินค้าที่ช่อง Top News ด้วยค่ะ ใครอยู่ใกล้ช่อง Top News ก็แวะมากันได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ แพมขอตัวไปดูผลไม้แล้วก็เลือกซื้อกลับบ้านก่อนนะคะ
พาณิชย์พารวย พาณิชย์พารวย
ข้างหลังแพมตอนนี้เห็นอะไรไหมคะ ขายดิบขายดีเติมกันไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ ต้องบอกนะคะว่าผลไม้ดีๆ ใครก็อยากได้ค่ะตามมาค่ะนี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ความสดใหม่ของมังคุดที่นี่ค่ะ มันเป็นโอกาสที่แบบเราจะหาได้ยากมากกับการเจอมังคุดที่แบบสีสดๆ แบบแดงอมม่วงแบบนี้นะคะ กิโลละ100เอ้ยไม่ใช่ กิโลละ 60 บาทนะคะ แหมของดีจะอัพราคาขึ้นมาทันทีเลย ไม่ใช่ค่ะ 60 บาทเท่านั้น มาโซนนี้ค่ะ น้ำๆแบบนี้กลิ่นหอมๆแบบนี้ก็คือทุเรียนนะคะ ราชาผลไม้ของประเทศไทย อยู่ที่ราคา 180 บาทนะคะ วันนี้นะคะเขาพาเขาขนมาอยู่ที่นี่เลย ใครที่อยากจะทานผลไม้แบบ4ภู3ภู5ภูเน้นๆนะคะ ต้องมาค่ะ เลือกได้ด้วยนะ ชอบแบบไหนชอบพร้อมทานเลย หรือว่าจะซื้อไปปอกเองที่บ้านก็ได้ค่ะ เห็นป้ายสีเหลืองๆนะคะ ตัวอักษรแบบสีสันสวยงามแบบนี้นะคะ ต้องมาเลยค่ะ เพราะว่านี่คือสัญลักษณ์ที่ทุกคนสามารถไปซื้อผลไม้เกรดพรีเมียมเกรดคุณภาพเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการชาวสวนและก็เกษตรกรได้นะคะ อันนี้ก็คืองาน Thai Fruit Festival 2024 by MOC นะคะ โดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ช่วงนี้นะคะผลไม้ใต้นะคะ ก็เริ่มออกกันมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นราชาผลไม้อย่างเช่นทุเรียนนะคะ หรือว่าราชินีผลไม้อย่างเช่นมังคุดถ้าได้ทานนะคะสองอย่างนี้ด้วยกันโหฟินน่าดูเลยค่ะ มาช่วยกันนะคะ ช่วยเหลือเกษตรกรไทย เป็นการบริโภคนะคะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยหันมาทานผลไม้และที่มาจากภาคใต้ด้วยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปแอบชิมนิดนึงนะคะ
พาณิชย์พารวย
กินเลยดีกว่า
พาณิชย์พารวย
ไม่ผิดหวัง ได้เวลาเติมความหวานให้ร่างกายแล้วค่ะ นี่วันนี้แพมอุดหนุนมังคุดกลับไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นคอมังคุดคอทุเรียนก็สามารถมาซื้อกันได้เลยในงาน Thai Fruit Festival 2024 by MOC ค่ะ อย่างวันนี้พิกัดที่แพมมานะคะ ก็คือช่อง Top News ค่ะ มากันได้เลยตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 5 กรกฎาคมนี้นะคะ ช่วงเวลานะคะก็มากันได้ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ และช่วงเวลานี้นะคะ 1-5 กรกฎาคมและเวลา แบบนี้เลยสามารถไปได้นะคะที่ช่อง 9 MCOT HD ค่ะ หรือว่าช่องวันนะคะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปอีกนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งช่วงเวลาค่ะ นั่นคือวันที่ 8 ถึง 11 กรกฎาคม ที่ช่อง GMM 25 ค่ะ มากันเยอะๆนะคะ มาช่วยกันอุดหนุนเกษตรกรไทยค่ะ เพราะว่าผลไม้แบบนี้เนี่ยอร่อยถูกใจฟินจริง ๆ ค่ะ
ที่เลือกซื้อในงานนี้เพราะว่า 1 คือได้คุณภาพแล้วก็ตราชั่งตรงของดีค่ะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าสถานี Top News ค่ะ ก็ถ้าใครอยู่ละแวกนี้ย่านนี้ใกล้ๆ ก็สามารถมาซื้อได้ สะดวกสบายแล้วก็มีที่จอดรถค่ะ
นี่ค่ะแพมซื้อมังคุดมา 2 แบบเลยนะคะ แบบที่ผิวเข้มแบบนี้แล้วนะคะ กับแบบผิวที่แบบม่วงอมแดงแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าแกะแล้วเนี่ยข้างในเขาจะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ โอ้เนื้อขาวมากนี่ทุกคน นี่เนื้อเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะลูกสีแดงกันต่อ โห ที่เหมือนกันก็คือความขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะนี่แหละค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ แต่แบบนี้ดูเหมือนว่าจะกรอบกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเป็นลูกสีแดงๆแบบนี้อาจจะมีรสชาติอมเปรี้ยวกว่าลูกที่แบบพร้อมทานแบบนี้แล้วนะคะ ใครชอบหวานๆฉ่ำๆนะ เลือกลูกแบบผิวดำๆเปลือกดำๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ เลือกแบบนี้ค่ะ แต่ทั้งสองอย่างนี้คือเนื้อขาวน่ากินมากโอ้โหถ้าได้กินคงจะฟินน่าดูค่ะ โอ้ยความลับแตกเลย ตอนแรกกะจะซื้อแค่มังคุดแต่ว่าอดใจไม่ไหวค่ะ เห็นลูกค้าหลายคนซื้อทุเรียนไป ก็เอาสักหน่อยละกัน เต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
พาณิชย์พารวย พาณิชย์พารวย